ขอเชิญทุกท่าน ผู้ที่กำลังรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ขึ้น ลงทุนอะไรก็ไม่งอก ค้าขายก็นิ่ง วิ่งหางานก็ไม่มีผู้เห็นค่า หรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่มีดวงมาตลอดชีวิต ขอให้ท่านหายใจลึกๆ และปล่อยทุกความเหนื่อย ความท้อ ความขาดหวัง วางลงไว้เบื้องหลังในวินาทีนี้ เพราะต่อจากนี้ไป จะเป็นช่วงเวลาที่เปิดประตูดวง เปิดทางโชคลาภ เปิดทางทรัพย์ เพื่อให้ท่านได้รับในสิ่งที่ไม่เคยได้รับ เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น และสำเร็จในสิ่งที่ไม่เคยสำเร็จ เสียงสวดนี้จะเป็นกุญแจบุญที่ค่อยๆ ไขล็อกความอับจน ปลดบ่วงความติดขัด และเปิดทางให้โชคใหม่ๆ ไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน อย่างช้าๆ แต่แน่นอน ในขณะที่ท่านตั้งใจฟัง ขอให้เห็นภาพแสงทองอ่อนๆ ล้อมรอบตัวท่าน แสงนี้คือพลังแห่งพระสีวลี พระอรหันต์ผู้เลื่องชื่อในด้าน โชคลาภ ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ผู้ที่แม้เดินทางไปที่ใด ทรัพย์สินและลาภผลก็ไหลมาไม่หยุด แม้ท่านจะเป็นคนที่ไม่เคยมีโชค ก็ขอให้วันนี้เป็นวันแรกที่โชคดีเริ่มทำงาน แม้ท่านจะคิดว่าตนเองไม่มีดวงเลย ก็ขอให้ตั้งแต่วินาทีนี้ไป ดวงของท่านจะเริ่มขยับ เปิดทางและเปลี่ยนแปลง เพื่อรับบุญ รับพร และรับความอุดมสมบูรณ์ ด้วยหัวใจที่พร้อมรับทุกสิ่งดีๆ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ขอให้ทุกท่านน้อมใจเข้าสู่กระแสแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ กำหนดใจไปยังพระสีวลีมหาเถระ ผู้เป็นเลิศในด้านลาภสักการะ ผู้ที่แม้ไปพำนัก ณ ที่ใด ก็มีผู้คนหลั่งไหลมาถวายข้าวของ ถวายทรัพย์ ทอง และปัจจัยไม่เคยขาดสาย ขอให้ท่านหลับตาเบาๆ เห็นภาพพระสีวลียืนสง่างาม มีหม้อบาตรสีทองสว่างส่อง เปล่งรัศมีเป็นวงแสงกลมใส แผ่กระจายออกคล้ายดวงอาทิตย์รุ่งเช้า ให้แสงนั้นพุ่งตรงมาหาท่าน แตะที่กลางอก และขยายตัวออกเหมือนสายน้ำทองไหลทั่วร่าง ปลดความตรึง ความจน ความขาดแคลน ละลายความไม่สมหวัง และเปิดประตูใหม่แห่งความร่ำรวย สีวลีจะมหาเถโร ลาภลาพัง ภวันตุเม ขอให้ลาภทั้งหลาย จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
บัดนี้ ขอให้ท่านระลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เคยร่วมเกิดในทุกภพชาติ ญาติผู้ล่วงลับที่ผูกพันกับท่าน เทวดาประจำตัวที่ดูแลคุ้มครอง และเจ้าที่ผู้รักษาบ้านเรือนที่ท่านอาศัยอยู่ ขอให้ทุกดวงจิตรับรู้ถึงแสงบุญสีทองนี้ แสงที่พระศรีวลีประทาน เพื่อใช้ชำระความหม่นหมอง ลบล้างพลังลบ พลังขวาง และคลายพันธนาการทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตท่านไม่ก้าวหน้า ขอให้ทุกดวงจิต อโหสิกรรมต่อกัน เปิดทางให้ท่านเดินหน้า ชีวิตเบาขึ้น คล่องตัวขึ้น ไม่มีภารกรรมฉุดรั้ง ไม่มีเคราะห์ช้ำซ้ำเติม ขอให้ทุกท่านเห็นภาพ ร่างของตัวเองเบาขึ้น เหมือนยกภูเขาออกจากอก แสงสีทองไหลผ่านกลางลำตัว และเปิดเส้นทางแห่งโชคลาภอย่างสง่างาม สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อภยปัชชาโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุข ปราศจากเวรภัย
เมื่อจิตของท่านใสสว่างแล้ว ขอให้ตั้งใจรับพลังแห่งความมั่งคั่งขั้นสูง จงจินตนาการเห็นภาพถุงทรัพย์ใบใหญ่ ถูกเทลงมาตรงหน้าท่าน ข้างในเต็มไปด้วย เงินทอง ก้อนทอง อัญมณี และทรัพย์ล้ำค่า กระจายออกเป็นเส้นแสง หมุนวนรอบตัว ราวกับจักรวาลกำลังตอบรับท่าน ขอให้แสงเหล่านี้ดึงดูดทรัพย์เข้ามา เพิ่มโชคลาภ เพิ่มโอกาส ดึงผู้ใหญ่ที่เมตตาเข้าหา เปิดช่องทางเงินใหม่ และทำให้ท่านได้พบความสำเร็จง่ายกว่าที่เคยเป็น
ไม่ว่าจะเป็นงาน ค้าขาย ธุรกิจ หรือการเงิน ขอให้ท่านเจอแต่สิ่งดีๆ เงินเข้ามือไว งานปิดง่าย ลูกค้าเพิ่มขึ้น รายได้เสถียร ผลตอบแทนงอกงาม และโชคลาภตามติดไม่ห่างกาย ชนะปฏิปตะโร สีวลี ลาภังเมภวันตุ พระสีวลี ผู้เป็นแสงนำชัย ขอให้ลาภจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ขอให้ตั้งแต่บัดนี้ กุศลผลบุญจากพระสีวลี แผ่กระจายทั่วตัวท่าน ราวผ้าคลุมทองคำ ขอให้ดวงชะตาเปิดออก เหมือนประตูที่ถูกไขด้วยกุญแจวิเศษ ขอให้โชคลาภหลั่งไหล เหมือนสายน้ำทองไม่รู้จบ ขอให้การเงินมั่นคง รายได้เพิ่มขึ้น โอกาสดีวิ่งเข้าหาไม่หยุด ขอให้พลังบุญนี้ชำระความจน ถอนความทุกข์ สลายเคราะห์กรรม ปลดล็อกสิ่งติดขัดทั้งหมดในชีวิตท่าน ขอให้ท่านคิดสิ่งใดสำเร็จสิ่งนั้น หวังสิ่งใดได้สิ่งนั้น ทำสิ่งใดงอกเงยเป็นเงินเป็นทอง และให้เส้นทางชีวิตรุ่งเรือง ทั้งการงาน ความรัก สุขภาพ และโชคใหญ่ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเม ขอสิริมงคลทั้งหลาย จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ขอเชิญทุกท่าน ผู้ที่กำลังรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ขึ้น ลงทุนอะไรก็ไม่งอก ค้าขายก็นิ่ง วิ่งหางานก็ไม่มีผู้เห็นค่า หรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่มีดวงมาตลอดชีวิต ขอให้ท่านหายใจลึกๆ และปล่อยทุกความเหนื่อย ความท้อ ความขาดหวัง วางลงไว้เบื้องหลังในวินาทีนี้ เพราะต่อจากนี้ไป จะเป็นช่วงเวลาที่เปิดประตูดวง เปิดทางโชคลาภ เปิดทางทรัพย์ เพื่อให้ท่านได้รับในสิ่งที่ไม่เคยได้รับ เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น และสำเร็จในสิ่งที่ไม่เคยสำเร็จ เสียงสวดนี้จะเป็นกุญแจบุญที่ค่อยๆไขล็อกความอับจน ปลดบ่วงความติดขัด และเปิดทางให้โชคใหม่ๆ ไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน อย่างช้าๆ แต่แน่นอน ในขณะที่ท่านตั้งใจฟัง ขอให้เห็นภาพแสงทองอ่อนๆ ล้อมรอบตัวท่าน แสงนี้คือพลังแห่งพระสีวลี พระอรหันต์ผู้เลืองชื่อในด้าน โชคลาภ ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ผู้ที่แม้เดินทางไปที่ใด ทรัพย์สินและลาภผลก็ไหลมาไม่หยุด แม้ท่านจะเป็นคนที่ไม่เคยมีโชค ก็ขอให้วันนี้เป็นวันแรกที่โชคดีเริ่มทำงาน แม้ท่านจะคิดว่าตนเองไม่มีดวงเลย ก็ขอให้ตั้งแต่วินาทีนี้ไป ดวงของท่านจะเริ่มขยับ เปิดทางและเปลี่ยนแปลง เพื่อรับบุญ รับพร และรับความอุดมสมบูรณ์ ด้วยหัวใจที่พร้อมรับทุกสิ่งดีๆ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้ทุกท่านน้อมใจเข้าสู่กระแสแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ กำหนดใจไปยังพระสีวลีมหาเถระ ผู้เป็นเลิศในด้านลาภสักการะ ผู้ที่แม้ไปพำนักณที่ใด ก็มีผู้คนหลั่งไหลมาถวายข้าวของ ถวายทรัพย์ ทอง และปัจจัยไม่เคยขาดสาย ขอให้ท่านหลับตาเบาๆ เห็นภาพพระสีวลียืนสง่างาม มีหม้อบาทสีทองสว่างส่อง เปล่งรัศมีเป็นวงแสงกลมใส แผ่กระจายออกคล้ายดวงอาทิตย์รุ่งเช้า ให้แสงนั้นพุ่งตรงมาหาท่าน แตะที่กลางอก และขยายตัวออกเหมือนสายน้ำทองไหลทั่วร่าง ปลดความตรึง ความจน ความขาดแคลน ละลายความไม่สมหวัง และเปิดประตูใหม่แห่งความร่ำรวย สีวลีจะมหาเถโร ลาภลาพัง ภวันตุเม ขอให้ลาภทั้งหลาย จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
บัดนี้ ขอให้ท่านระลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เคยร่วมเกิดในทุกภพชาติ ญาติผู้ล่วงลับที่ผูกพันกับท่าน เทวดาประจำตัวที่ดูแลคุ้มครอง และเจ้าที่ผู้รักษาบ้านเรือนที่ท่านอาศัยอยู่ ขอให้ทุกดวงจิตรับรู้ถึงแสงบุญสีทองนี้ แสงที่พระสีวลีประทาน เพื่อใช้ชำระความหม่นหมอง ลบล้างพลังลบ พลังขวาง และคลายพันธนาการทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตท่านไม่ก้าวหน้า ขอให้ทุกดวงจิต อโหสิกรรมต่อกัน เปิดทางให้ท่านเดินหน้า ชีวิตเบาขึ้น คล่องตัวขึ้น ไม่มีภารกรรมฉุดรั้ง ไม่มีเคราะห์ช้ำซ้ำเติม ขอให้ทุกท่านเห็นภาพ ร่างของตัวเองเบาขึ้น เหมือนยกภูเขาออกจากอก แสงสีทองไหลผ่านกลางลำตัว และเปิดเส้นทางแห่งโชคลาภอย่างสง่างาม สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อภยปัจชาโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุข ปราศจากเวรภัย เมื่อจิตของท่านใสสว่างแล้ว ขอให้ตั้งใจรับพลังแห่งความมั่งคั่งขั้นสูง จงจินตนาการเห็นภาพถุงทรัพย์ใบใหญ่ ถูกเทลงมาตรงหน้าท่าน ข้างในเต็มไปด้วย เงินทอง ก้อนทอง อัญมณี และทรัพย์ล้ำค่า กระจายออกเป็นเส้นแสง หมุนวนรอบตัว ราวกับจักรวาลกำลังตอบรับท่าน ขอให้แสงเหล่านี้ดึงดูดทรัพย์เข้ามา เพิ่มโชคลาภ เพิ่มโอกาส ดึงผู้ใหญ่ที่เมตตาเข้าหา เปิดช่องทางเงินใหม่ และทำให้ท่านได้พบความสำเร็จง่ายกว่าที่เคยเป็น ไม่ว่าจะเป็นงาน ค้าขาย ธุรกิจ หรือการเงิน ขอให้ท่านเจอแต่สิ่งดีๆ เงินเข้ามือไว งานปิดง่าย ลูกค้าเพิ่มขึ้น รายได้เสถียร ผลตอบแทนงอกงาม และโชคลาภตามติดไม่ห่างกาย ชนะปฏิปตะโร สีวลี ลาพังเมภวันตุ พระสีวลี ผู้เป็นแสงนำชัย ขอให้ลาภจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ตั้งแต่บัดนี้ กุศลผลบุญจากพระสีวลี แผ่กระจายทั่วตัวท่าน ราวผ้าคลุมทองคำ ขอให้ดวงชะตาเปิดออก เหมือนประตูที่ถูกไขด้วยกุญแจวิเศษ ขอให้โชคลาภหลั่งไหล เหมือนสายน้ำทองไม่รู้จบ ขอให้การเงินมั่นคง รายได้เพิ่มขึ้น โอกาสดีวิ่งเข้าหาไม่หยุด ขอให้พลังบุญนี้ชำระความจน ถอนความทุกข์ สลายเคราะห์กรรม ปลดล็อกสิ่งติดขัดทั้งหมดในชีวิตท่าน
ขอให้ท่านคิดสิ่งใดสำเร็จสิ่งนั้น หวังสิ่งใดได้สิ่งนั้น ทำสิ่งใดงอกเงยเป็นเงินเป็นทอง และให้เส้นทางชีวิตรุ่งเรือง ทั้งการงาน ความรัก สุขภาพ และโชคใหญ่ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเม ขอสิริมงคลทั้งหลาย จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ขอเชิญทุกท่าน ผู้ที่กำลังรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ขึ้น ลงทุนอะไรก็ไม่งอก ค้าขายก็นิ่ง วิ่งหางานก็ไม่มีผู้เห็นค่า หรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่มีดวงมาตลอดชีวิต ขอให้ท่านหายใจลึกๆ และปล่อยทุกความเหนื่อย ความท้อ ความขาดหวัง วางลงไว้เบื้องหลังในวินาทีนี้ เพราะต่อจากนี้ไป จะเป็นช่วงเวลาที่เปิดประตูดวง เปิดทางโชคลาภ เปิดทางทรัพย์ เพื่อให้ท่านได้รับในสิ่งที่ไม่เคยได้รับ เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น และสำเร็จในสิ่งที่ไม่เคยสำเร็จ เสียงสวดนี้จะเป็นกุญแจบุญที่ค่อยๆไขล็อกความอับจน ปลดบ่วงความติดขัด และเปิดทางให้โชคใหม่ๆ ไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน อย่างช้าๆ แต่แน่นอน ในขณะที่ท่านตั้งใจฟัง ขอให้เห็นภาพแสงทองอ่อนๆ ล้อมรอบตัวท่าน แสงนี้คือพลังแห่งพระสีวลี พระอรหันต์ผู้เลืองชื่อในด้าน โชคลาภ ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ผู้ที่แม้เดินทางไปที่ใด ทรัพย์สินและลาภผลก็ไหลมาไม่หยุด แม้ท่านจะเป็นคนที่ไม่เคยมีโชค ก็ขอให้วันนี้เป็นวันแรกที่โชคดีเริ่มทำงาน แม้ท่านจะคิดว่าตนเองไม่มีดวงเลย ก็ขอให้ตั้งแต่วินาทีนี้ไป ดวงของท่านจะเริ่มขยับ เปิดทางและเปลี่ยนแปลง เพื่อรับบุญ รับพร และรับความอุดมสมบูรณ์ ด้วยหัวใจที่พร้อมรับทุกสิ่งดีๆ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้ทุกท่านน้อมใจเข้าสู่กระแสแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ กำหนดใจไปยังพระสีวลีมหาเถระ ผู้เป็นเลิศในด้านลาภสักการะ ผู้ที่แม้ไปพำนักณที่ใด ก็มีผู้คนหลั่งไหลมาถวายข้าวของ ถวายทรัพย์ ทอง และปัจจัยไม่เคยขาดสาย ขอให้ท่านหลับตาเบาๆ เห็นภาพพระสีวลียืนสง่างาม มีหม้อบาทสีทองสว่างส่อง เปล่งรัศมีเป็นวงแสงกลมใส แผ่กระจายออกคล้ายดวงอาทิตย์รุ่งเช้า ให้แสงนั้นพุ่งตรงมาหาท่าน แตะที่กลางอก และขยายตัวออกเหมือนสายน้ำทองไหลทั่วร่าง ปลดความตรึง ความจน ความขาดแคลน ละลายความไม่สมหวัง และเปิดประตูใหม่แห่งความร่ำรวย สีวลีจะมหาเถโร ลาภลาพัง ภวันตุเม ขอให้ลาภทั้งหลาย จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
บัดนี้ ขอให้ท่านระลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เคยร่วมเกิดในทุกภพชาติ ญาติผู้ล่วงลับที่ผูกพันกับท่าน เทวดาประจำตัวที่ดูแลคุ้มครอง และเจ้าที่ผู้รักษาบ้านเรือนที่ท่านอาศัยอยู่ ขอให้ทุกดวงจิตรับรู้ถึงแสงบุญสีทองนี้ แสงที่พระศรีวลีประทาน เพื่อใช้ชำระความหม่นหมอง ลบล้างพลังลบ พลังขวาง และคลายพันธนาการทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตท่านไม่ก้าวหน้า ขอให้ทุกดวงจิต อโหสิกรรมต่อกัน เปิดทางให้ท่านเดินหน้า ชีวิตเบาขึ้น คล่องตัวขึ้น ไม่มีภารกรรมฉุดรั้ง ไม่มีเคราะห์ช้ำซ้ำเติม ขอให้ทุกท่านเห็นภาพ ร่างของตัวเองเบาขึ้น เหมือนยกภูเขาออกจากอก แสงสีทองไหลผ่านกลางลำตัว และเปิดเส้นทางแห่งโชคลาภอย่างสง่างาม สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อภยปัจชาโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุข ปราศจากเวรภัย
เมื่อจิตของท่านใสสว่างแล้ว ขอให้ตั้งใจรับพลังแห่งความมั่งคั่งขั้นสูง
จงจินตนาการเห็น ภาพถุงทรัพย์ใบใหญ่ ถูกเทลงมาตรงหน้าท่าน ข้างในเต็มไปด้วย เงินทอง ก้อนทอง อัญมณี และทรัพย์ล้ำค่า กระจายออกเป็นเส้นแสง หมุนวนรอบตัว ราวกับจักรวาลกำลังตอบรับท่าน ขอให้แสงเหล่านี้ ดึงดูดทรัพย์เข้ามา เพิ่มโชคลาภ เพิ่มโอกาส ดึงผู้ใหญ่ที่เมตตาเข้าหา เปิดช่องทางเงินใหม่ และทำให้ท่านได้พบความสำเร็จง่ายกว่าที่เคยเป็น ไม่ว่าจะเป็นงาน ค้าขาย ธุรกิจ หรือการเงิน ขอให้ท่านเจอแต่สิ่งดีๆ เงินเข้ามือไว งานปิดง่าย ลูกค้าเพิ่มขึ้น รายได้เสถียร ผลตอบแทนงอกงาม และโชคลาภตามติดไม่ห่างกาย ชนะปฏิปตะโร สีวลี ลาพังเมภวันตุ พระสีวลี ผู้เป็นแสงนำชัย ขอให้ลาภจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ขอให้ตั้งแต่บัดนี้ กุศลผลบุญจากพระสีวลี แผ่กระจายทั่วตัวท่าน ราวผ้าคลุมทองคำ ขอให้ดวงชะตาเปิดออก เหมือนประตูที่ถูกไขด้วยกุญแจวิเศษ ขอให้โชคลาภหลั่งไหล เหมือนสายน้ำทองไม่รู้จบ ขอให้การเงินมั่นคง รายได้เพิ่มขึ้น โอกาสดีวิ่งเข้าหาไม่หยุด ขอให้พลังบุญนี้ชำระความจน ถอนความทุกข์ สลายเคราะห์กรรม ปลดล็อกสิ่งติดขัดทั้งหมดในชีวิตท่าน ขอให้ท่านคิดสิ่งใดสำเร็จสิ่งนั้น หวังสิ่งใดได้สิ่งนั้น ทำสิ่งใดงอกเงยเป็นเงินเป็นทอง และให้เส้นทางชีวิตรุ่งเรือง ทั้งการงาน ความรัก สุขภาพ และโชคใหญ่ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเม ขอสิริมงคลทั้งหลาย จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า